เรียนท่านดร.สมเดช แล้วก็ ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็คุณครูทุกๆท่านนะคะ ดิฉันดีใจมากที่ได้มานำเสนอสิ่งที่ ได้พัฒนาตัวเองตลอดมาที่ในความเป็นครู 36 ปีขณะนี้เกษียณแล้วนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ถ้า บกพร่องอะไรไปบ้างต้องขอโทษเพราะว่าตั้งใจจะขึ้นเวทีพรุ่งนี้ทีนี้ งานในช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะกระทันหันนิดนึงนะคะก็ จะเห็นว่าเราเปลี่ยนแฮนดี้ไดกันหลายเรื่องเพราะว่าตัวดิฉันเป็นวิทยากรหลายเรื่องเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพครูเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมเรื่องของงานวิจัยเรื่องของสมศ. แล้วก็เรื่องของ ปฏิรูปนะคะรอบสองเรื่องของการประกันคุณภาพ และอื่นๆล้วนแต่เป็นเรื่องเดียวกัน ก็คือมุ่งไปที่นักเรียน นักเรียนเป็นสำคัญนะคะเพราะว่าหัวใจของเราเนี่ยก็อยู่ที่เยาวชน อนาคตของเราก็ต้องฝากไว้กับเยาวชนเพราะว่าเราก็อายุมากเข้าไปทุกวันทุกวันนะคะก็เด็กๆเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาตินั้นถ้าเราได้ พัฒนาเขาอย่างถูกทางนะคะให้ครบทั้ง KPA และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเขาจะเป็นคนที่มีคุณภาพนั้นจำกลอนของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะคะที่จริงอยู่ในสไลด์ดิฉันก็มีนะคะนั้น จบ ปริญญาตรีจากวิทยาลัยวิชาการศึกษาปทุมวันแล้วก็ปริญญาโทที่คณะครุศาสตร์จุฬาแล้วก็ได้ทุนจากเซมิโอ ไปอบรมหลักสูตร Technique in Teaching Secondary Science to Gifted and Slow Learner ที่มาเลเซีย เราก็มาดูจากการที่เป็นครูมาคุณครูนี่นั้นเป็นครูที่ ดีนั้นมีครู มีครูดีอะค่ะต้องพูดว่าความเจริญก้าวหน้าของเรานะเกิดจากคุณครูที่ได้อบรมสั่งสอน บางท่านเนี่ยอย่างดร.เทพเชียงทองเนี่ยท่านเกือบจะตกเคมีอินทรีย์5หน่วยกิต แต่ท่านใช้สื่อจาก100เต็ม20เนี่ยกลายเป็น93จาก100แล้วได้เกรด A 5หน่วยกิตซึ่งถ้าเกรดมันหล่นลงไปเนี่ยท่านคงเกรดคงดิ่งเหวแน่นอนเลยตรงนี้นับว่าครูได้ช่วยดิฉันมากแล้วครูก็สอนให้ดิฉันเนี่ยรักมีนิสัยรักการอ่าน รักการศึกษาค้นคว้าครูสอนให้รู้จักคุณค่าของเวลาท่านบอกว่าเงินทองใช้ ไม่ใช้ก็ยังอยู่ ใช้ก็หมดไม่ใช้ยังอยู่แต่เวลาเนี่ยแม้ไม่ใช้มันก็เดินไปเรื่อยๆนั้นถ้าจะทำอะไรอย่ารอให้มีเวลาให้ทอทอทอทำทันทีนะคะแล้วก็ฉันมีไอดอล ในใจของฉันก็คือหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลเนี่ยค่ะท่านบอกว่าผู้ใดสอนบทความตามหลักสูตร คือผู้พูดแทนตำรากล้าขยันใครเฝ้าปลูกความดีทุกวี่วันรู้ไว้เขาผู้นั้นนั่นแหละครู เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจแล้วอีกตอนหนึ่งท่านบอกว่าเพียงแต่สอนนั้นไซไม่ลำบากเป็นครูนั้นสิยากเป็นนักหนาเพราะต้องใช้ศิลปะวิทยาอีกมีความเมตตาอยู่ในใจทั้งสองบทเนี่ยมันสอนให้เราครบถ้วนเลยค่ะ KPA และเมตตาศิลปะในการสอนเนี่ยเราต้องมีเทคนิคการสอนที่ดี มีนอกจากแม่นยำในเนื้อหาแล้วต้องศึกษาเทคนิคการสอนต้อง มีสื่อที่ดีแล้วก็ต้องมีการวัดและประเมินผลที่ดีแล้วเราก็จะต้องมีเมตตาก็คือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ดีด้วยเพราะว่าพ่อแม่เขาเอาลูกมาฝากไว้กับเราเนี่ย ความหวังสูงสุดคือครูนะคะนั้นต้องทำตามนี้แล้วก็ทุกวันนี้ที่มารับนั้นไม่ได้ทิ้งงานของโรงเรียนนะคะปี 38เนี่ยได้ถูกแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและวิจัยนั้นต้องดูแลงานแผนงานหนึ่งงาน งานติดตามและประเมินโครงการ งานวิจัยงานสารสนเทศงานพัฒนาวิชาชีพครูและ พอปี 45 เริ่มมี ประเมินภายใน แล้วก็ประเมินภายนอกของสมศ. ก็รับงานอีกงานงานประกันคุณภาพก็ต้องขอบคุณโรงเรียนที่ให้โอกาสแล้วก็ ให้ฉันได้ทำงานยิ่งทำงานมากยิ่งประสบการณ์เยอะ งานแผนงานของฉันก็ได้ วิธีปฏิบัติที่ดี จากสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติสถาบันวัดไร่ขิงเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะจับงานใด จะเป็นงานที่ช่วยเหลือโรงเรียนนั้นก็มีส่วนที่ เป็นกำลังคนหนึ่งของโรงเรียน เพราะว่าถ้าโรงเรียน มีชื่อเสียง ความสง่างามเกิดขึ้นทั้ง ทุกท่านนะครับแล้วผอ.ท่านก็เป็นคนใจกว้างแล้วก็มองเห็น ว่าจะหยิบ ครูคนไหนมาช่วยงาน แล้วเราก็ทำงานเป็นทีมนะคะเราก็รักองค์กรสำนึกรักบ้านเกิดคำนี้ฉันเคยได้ยินจากสุพรรณบุรีมีโครงงานหนึ่งโครงงานสำนึกรักบ้านเกิดนั้นก็รู้สึกว่าคำนี้เป็นคำที่โดนใจอะสำนึกรักโรงเรียนที่เราอาศัยอยู่เพราะฉะนั้น เราต้องช่วยกันท่านก็บอกกับน้องๆว่า อย่าให้พี่เก่งคนเดียวนะเราไปด้วยกัน แล้วนั้นก็เรื่องหลักสูตรนั้นก็ต้องแม่นนะคะทำงานแผนเนี่ยทำให้นั้นเห็นคุณค่าของเวลา บางครั้งเราอาจจะกลับบ้านมืดนิดนึงคนที่บ้านเราต้องเข้าใจ เพราะว่าการศึกษาเนี่ย มันต้องค่อยทำไปอะ ที่หมอหมูปิ่นบอกว่า อะไรนะคะการศึกษา ดอกกล้วยไม้ผลิดอกช้าฉันใดการศึกษาเป็นไปฉันนั้นผลิดอกคราใดงามเด่นนั้นอยากให้ทั้ง โรงเรียนทุกคนในโรงเรียนนั้นงามเด่นก็เลยช่วยต้องบอกว่ารอวันเกษียณเรื่องงานเรื่องคศ 5ไม่เคยคิดในใจ ต้องถ้ามีจริงๆแล้วสไลด์อีกอันอยู่ ใน โน้ตบุ๊กพอดีคิดว่าตัวฉันเองจะเสนอพรุ่งนี้ก็เลยไม่ได้หยิบอันนั้นมาแนวทางในการพัฒนานวัตกรรม เราเริ่มต้นจากการนั้นอยู่ที่เบญจมราชาลัยนะคะสไลด์อันนั้นจะชัดเจนมากพรุ่งนี้จะบอกให้น้องๆพัฒนางานอย่างไร เมื่อปี 17 วิเคราะห์ดูแล้ว โรงเรียนนี้อยู่ในชุมชนแออัดก็มีแล้วก็สถานที่ราชการ แล้วก็ร้านค้าสังฆภัณฑ์ มีชุมชนคลองทาน ชุมชนตอกหม้อชุมชนวัดราชนดาวัดเทพธิดา แล้วก็มีศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแล้วก็มีใกล้กระทรวงมหาดไทยใกล้ถนนราชดำเนินใกล้โรงเรียนสตรีวิทยา แต่ เด็กของดิฉัน ต่างกัน ฐานะต่างกันมากในขณะที่คนหนึ่งมีรถมาส่งหน้าโรงเรียนเด็กอีกคนหนึ่งต้องกินขนมปังก้อนละ50 สตางค์กับน้ำเพื่อประทังชีวิต เด็กที่พลาดจากเตรียมอุดมมาก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเก่งแต่เด็กที่อยู่ที่โรงเรียนก็ส่วนหนึ่งหัวกะทิก็ไปที่อื่นบ้าง แล้วก็ทั้งฐานะทั้งความเป็นอยู่ก็ต่างกันเยอะนั้นการดูแลเด็กต้องเอาใจใส่ดีแต่อย่างไรก็ตามเวลาประชุมผู้ปกครองผู้ปกครองหวังอย่างเดียวว่าจะให้ลูกเข้ามหาวิทยาลัยเพราะเขาเชื่อว่าถ้าจบการศึกษาสูงๆแล้วจะช่วยให้มีฐานะดีขึ้น แล้วก็ เราก็ต้องทำตามความต้องการของผู้ปกครองแล้วมาวิเคราะห์สภาพของเรียนตอนนั้นเนี่ย แผนวิทย์ สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ 18% เด็กศิลป์ได้ 90 ถึง 100 เราก็ต้องวิเคราะห์เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับวิทยาศาสตร์เมื่อปี 17 นะคะ แล้วศิลป์มีอะไรดีเราก็พบว่าอาจารย์ที่สอนศิลป์เนี่ยจะเป็น ลูกศิษย์ของพระพี่นางสอนภาษาฝรั่งเศสสุดยอดนะคะแล้วตอนหลังท่านไปเป็นศึกษานิเทศนั้นยังจำท่านจนถึงทุกวันนี้เลย แล้วก็มีหัวหน้ากลุ่มสาระสังคม จบมาจากครุศาสตร์จุฬาสอนเก่งมากอีกคนหนึ่งภาษาอังกฤษก็เก่งครู มีครูภาษาไทยหัวหน้ากลุ่มสาระ ภาษาไทยก็สอนภาษาไทย ตีท่านเนี่ยจับมือเก่งแข็งขันมากในการพัฒนาเด็กสายศิลป์ทำให้เด็กสายศิลป์เนี่ยสอบได้ขนาดนั้นตอนนั้นนั้นบรรจุพร้อมกันนะคะ10 กว่าคนเราก็คล้ายๆกับยังเตอร์แต่เราจับมือกันบอกไม่ได้แล้วนะต่อไปนี้เราจะต้องช่วยกันเราก็วิเคราะห์หลักสูตรว่าอะไรมันหายไปสิ่งใดที่เราควรจะเพิ่มให้กับเด็กเราก็ช่วยกันทำเอกสารเพิ่ม แล้วก็ประเมินผลใช้สื่ออะไรเนี่ยมันก็เพิ่มจาก18เป็น27เป็น37เป็น47เป็น57มา63แล้วก็อยู่ประมาณ70กว่านะคะแล้วตัวฉันเองเนี่ยไม่เคยทำโครงงานวิทยาศาสตร์ตอนเรียนไม่รู้เรื่องแต่เรียนรู้ไปกับเด็กเด็กก็ได้โครงงานวิทยาศาสตร์ชนะเลิศประเทศของประเทศได้ไปเอ็กซ์โปญี่ปุ่นเมื่อปี29ไปอบรมที่สสวทก็บอกการสอนวิทยาศาสตร์ต้องเน้นเคมีต้องเน้นทักษะปฏิบัติเด็กจะต้องเรื่อง manual skill คือ ให้ครบทั้ง3ด้านทั้ง cognitive domain หรือพุทธิพิสัยทักษะพิสัย psychomotor domain หรือ manual skill สำหรับวิทยาศาสตร์เนี่ยเด็กต้องหยิบจับอุปกรณ์ได้ถูกต้องใช้สารเคมีได้ถูกต้องนั้นก็ทำตามนั้นทุกอย่างแล้วสุดท้ายก็คือ affective domain หรือจิตพิสัย นั้นก็ต้อง ดูแลเขาให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรและหลักสูตรใหม่เนี่ย51เนี่ยก็พูดพบนะคะตั้งแต่มาตรฐานตัวชี้วัดสมรรถนะก็คือตัว P แล้วก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์มันก็สอดคล้องกันมาตั้งนานแล้วเราก็พยายามทำตรงนี้ค่ะ โครงงานก็ชนะเลิศระดับประเทศทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ทั้งม.ต้นม.ปลายก็ได้ชนะเลิศของประเทศนะคะแล้วก็ จัดค่ายวิทยา